สวัสดีเด้อจ้า พบกับช่องวัวควายงาม มื้อนี้ยายติ๋มพาชมวัวงามสิพาพี่พาน้อง มาสำรวจราคาโคกระบืออยู่ ณ ตลาดศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะจ้า ตลาดนัดตรงนี้เพิ่นสิเปิดทุกวันอังคารเลยจ้า มื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 28 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2568 นะจ้า รถก็หลายหลายเด้อพี่น้อง รถหลาย รถเข้ามาหลาย พาชมทางเข้าเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศทางเข้าตลาดนัดเด้อจ้ะพี่น้อง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู รถจอดเรียงกันมากมายเลย มีทั้งของพ่อค้าคนไทย มีทั้งพ่อค้าเวียดนาม แล้วก็ผู้เพิ่นเข้ามารับเบิ่งงัวควายในตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรือง พี่น้องบ่เว้าหยังหลายเนาะจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ๋า เฮาก็เข้าไปรับชมกันเลยจ้า อนุญาตเด้อห้อย เอามาจักโตเนาะมื้อนี้
ห้าหกตัวครับ
ห้าหกตัวแม่นบ่ ตัวนี้แม่นบ่เนี่ย ตัวนี้ห้องไว้เท่าใดตัวนี้
ห้องไว้ 17,500
17,500 งัวเจ้าบ่นี่ งัวเจ้าบ่ แม่นบ่ ตัวนี้ขายแล้วบ่ คือจังเป็นกา
ตัวนี้ขายแล้วจ้ะ
ขายไปแล้วแม่นบ่ เหลือสองตัว อันตัวนี้ขายเท่าใดเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้ขาย 11,000 จ้ะ
11,000
11,000 เอ้ย
11,000 เนาะ 1,000 อันตัวนั้นเด้ ตัวนั้น
อันนี้ 17,500
17,500 ตัวนี้เนาะ
7,500
ตัวละ 17,500 เด้อจ้ะ งัวแม่สาวหรือว่างัว
แม่สาวจ้ะ
งัวแม่สาวทั้งสองตัวเลยเด้อจ้ะ ต่อได้บ่นี่ห้อย
ต่อได้หน่อยนึงจ้ะ
ต่อได้หน่อยนึง ส่งพร้อมบ่
ส่งอยู่จ้ะ
ส่งอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อ เข้ามาเบิ่งในตลาดได้ หรือว่าสิสอบถามเพิ่นก็ได้ อันห้อย คันสมมุติว่ามีผู้สนใจนี่ โทรได้บ่
ได้ค่ะ ได้
ขอเบอร์แหน่
098
098
160
160
4860
4860 ห้อยหยังเนาะจ้ะ
ห้อยสมจ้ะ
ห้อยสมเด้อจ้ะ โทรมา อันห้อยสม งัวเพิ่นงามนี่พี่น้อง งัวสาวจักปีแล้วเนี่ย
ก็ได้ปีกว่านี่แหละ
ปีกว่าเนาะ สองตัวเลยเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
เหลืออีนางเอกนี่
นี่บ่ อีนางเอกนี่บ่
แม่น
โอ้ อีนางเอกเท่าใดล่ะพ่อ ปล่อยเท่าใดเนี่ย
เหลืออีแพนเค้กเนี่ย
โอ้ อีแพนเค้ก ป๊าด ชื่อก็งามเด้อพี่น้อง ชื่อก็งาม แพนเค้ก เบิ่งอันเขาเพิ่นเด้อ เบิ่งเขาเพิ่นพุ้นน่ะ เขาเพิ่นงามพี่น้อง เขางาม เบิ่งเขาลำตัว พ่อฮ้องไว้เท่าใดตัวนี้พ่อ
เอาฮ้องไว้ว่า 12,000
12,000 เนาะ อันส่งพร้อมบ่พ่อเนี่ย
บ่
บ่แม่นบ่ อันเพิ่นมีอันลูกแล้วบ่เนี่ย
เออ มีแล้วแม่ ได้ลูกสองตัวแล้วล่ะ
ได้ลูกสองตัว มาแต่แม่นบ่ ลูกบ่มีแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่น มาแต่แม่ ลูกบ่มี ลูกไปเที่ยว
<laughs> ลูกไปเที่ยวแล้ว
กาฬสินธุ์แล้ว เออ
โอ้
ไปออกพรรษาอยู่กาฬสินธุ์แล้ว
แม่นบ่ <laughs> มันหมานเด้อพ่อ
ครับ
เขาเจ้าไปไสบุนี่เนาะ
ครับ
งัวงาม โอ้ งัวแม่นี่ งัวแม่นี่งาม สีแดงเลยพี่น้อง ลำตัวยาว สูง บ่รู้ อันงัวตัวนี้บ่แม่นมีลูกบ่นี่แม่ ตัวนี้แม่
มี แม่นบ่ มันใหญ่แล้ว เออ อีนี่มันใหญ่แล้ว
มันใหญ่แม่นบ่
แม่น แม่น
ในท้องเพิ่นจักเดือนนี่ล่ะพ่อ
โอ้ บ่ได้ 8 เดือนแล้วบ่เหรอ
8 เดือน
8 เดือนแล้วล่ะ
8 เดือนแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าท้องมันใหญ่
เพิ่นว่าไว้ 19,000
19,000
ครับ
งามพี่น้อง
ตัวบักใหญ่เป็นตาเลี้ยงจ้ำ
แม่น เป็นตาเอาไปเลี้ยง ได้ลูกพร้อมเด้อพี่น้อง
แม่น
ขออนุญาต อันนี้บ่มีขายแล้วบ่เนี่ย
เพิ่นขายแล้ว
โอ้ ตัวนี้ขายแล้ว ลูกเพิ่น
ฮะ
ห้อย ของเจ้าบ่นี่ห้อย อนุญาตถามหน่อยเด้อ ขอรายละเอียดหน่อยจ้า มื้อนี้เอามาจักโตเนาะมื้อนี้
ห้าตัวครับ
ห้าตัว แม่นนี่มันบ่
ขายแล้วสองตัว
โอ้ ขายแล้ว ขายสองตัวนี้บ่
นี่ตัว
ตัวนี้กับตัวนี้ เท่าใดล่ะห้อย
ขาย 24,000 ครับ
24,000 เด้อพี่น้อง สองตัวนี้ เหลือสองตัวนี้แม่นบ่บัดเนี่ย
ครับ
เหลือสองตัวนี้ งัวแม่สาวบ่เนี่ย
แม่นครับ
งัวแม่สาวจักปีแล้วเนาะนี่เนาะ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งแม่นบ่ ปล่อยเท่าใดนี่ห้อย
ตัวละ 14,000
ตัวละ 14,000 สองตัวนี่เด้อพี่น้อง สองตัว เบิ่ง คันมีพี่น้องสนใจนี่ ขอเบอร์โทรได้บ่ห้อย
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่แม่นบ่ ขอเบอร์หน่อยจ้า
หาก็กูก็ความรู้การไปว่างๆ
เนี่ยก็
ช่วงนี้
080
085
085 8280 นะจ้า ห้อยหยังเนาะ
ห้อยท็อปครับ
ห้อยท็อปเด้อจ้า โทรมา ห้อยท็อปเด้อ งัวเพิ่นมีแต่โตงามๆ งัวแม่สาวพร้อม อันนี้บ่แม่นของเจ้า
แม่นอยู่ครับ
แม่นมันบ่
ครับ นี่ล่ะตัวที่ห้า
อันนี้ <laughs> ตัวที่ห้า อันนี้ขายไปเนี่ย
ยังครับ
อันนี้เท่าใดล่ะนี่ ตัวน้อยๆ เนี่ย ตัวนี้ 5,000 เด้พี่น้อง ก็เอาเด้ งัว